กรมบัญชีกลางอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกุมภาพันธ์ 69 จ่ายอะไรบ้าง อัปเดตข้อมูลข่าวสาร กรมบัญชีกลางอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกุมภาพันธ์ 69 จ่ายอะไรบ้าง เรามาดูค่ะ กรมบัญชีกลางอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ล่าสุด เดือนกุมภาพันธ์จ่ายอะไรบ้างวันที่เท่าไหร่ ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช็คด่วนเลยนะคะ กรณีกรมบัญชีกลางอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกุมภาพันธ์ 2569 นายธนโชค รุ่งทิปานนท์รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า โครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ผู้มีสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ 69 ได้รับสิทธิ์ดังนี้ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ได้รับวงเงินสิทธิเพื่อซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคและค่าเดินทางไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไป ซึ่งประกอบด้วยวงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนสำหรับเดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคม 69 นะคะ และวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน ได้แก่บขส.รถไฟ ขสมก.รถไฟฟ้าและรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ และสำหรับวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2569 ได้รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อคน สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการซึ่งถือบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือน โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากผ่านธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักของผู้มีสิทธิ์หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาท หากท่านมีข้อสงสัยก็สามารถตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Call Center ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 02 109 2345 หรือ Call Center กรมบัญชีกลาง 02 270 6400 ในวันและเวลาราชการ นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสาร ซึ่งทางกรมบัญชีกลางอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ